มาดูวิธีใช้ หัว พ่นแก๊สนะครับกับแก๊สกระป๋องนะครับก็ดูรูปร่างลักษณะหน้าตาของหัวพ่นก่อนนะครับ ก็อยู่ในกล่องในแพ็กเกจประมาณนี้นะครับก็ให้เราเลื่อนกระดาษออกมา ตัวนี้ body จะเป็นโลหะนะครับหนักๆเลย วิธีการใช้งานนะครับก็ให้เรา ปรับอยู่มันจะมีแง่งล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็น สำหรับเอาไว้ยิงนะครับคล้ายๆจุดไฟแช็กครับ ต่อไปก็นี้เป็นแก๊สกระป๋องนะครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าแผนกเดินป่าหรือว่า ตามร้านขายแก๊ส ทั่วๆไปนะครับกระป๋องนี้ไม่ถึง100 บาทนะครับ ก็ให้เราใช้งานหาซื้อที่มันมีเงี้ยงล็อกอย่างนี้นะครับปกติก็จะมีอยู่แล้ว เผื่อบางรุ่นมันไม่มีนะครับให้สังเกตที่มันมีเงี้ยงล็อกตัวนี้ด้วย เราก็จะใส่ตัวแกนตรงนี้ให้มันตรงกับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยให้มันตรงกัน แล้วเราก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ ปุ๊บเพื่อให้มันล็อกนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ เวลาหมุนออกหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าหมุนปุ๊บประมาณนี้นะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับตรงนี้เป็นสำหรับวาล์ว เปิดปิดแก๊สให้เข้ามากน้อยนะครับหมุนทวนเข็มเพื่อเปิดนะครับ เราก็จะใช้ทำการบางท่านเชฟเอาไปเป่าแต่งหน้าอาหารนะครับ เผาเหล็กเผาไม้ ได้หมดนะครับแล้วแต่ เราจะเอาไปใช้งานครับวิธีใช้งานก็คือเมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับให้หมุนวาล์วทวนเข็มหมุนนิดเดียวนะครับให้แก๊สพุ่งออกมา ผมจะให้ฟังเสียงก่อนครับ ผมจะเปิดดังๆเลย แล้วก็หรี่แรงเบา นะปิดไว้ก่อนนะครับให้แก๊สมันฟุ้งไปก่อน เปิดนิดเดียวนะครับตอนเริ่มจุดเดี๋ยวมันจะพุ่งแรง เปิดให้แก๊สมันออกเบาๆพอได้ยินเสียงแก๊สเบาๆเราก็จุดทันทีเลยนะครับ นี่นะครับเปลวไฟ ก็จะพุ่งออกประมาณนี้ครับ แล้วก็ปรับ ตัวนี้จะแรงมากนะครับ ดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูที่หัวครับ หัวพ่นออกตรงกลางแล้วออกด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรู ผสมอากาศเข้า สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเผาให้ดูจริงๆเลยนะครับ เปิดเบาๆจุด เผาไม้นะครับ แป๊บเดียวไหม้นะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นเหล็ก ขาโต๊ะตามตลาดนัดนะครับ จะตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ใช้มือจับชิ้นงาน ก็ประมาณนี้ครับเหล็กก็ร้อนแดง เต็มที่เลยนะครับ ผมลองปรับให้ดูนะครับความแรง แรงมากนะครับตัวนี้ เสียงไฟพุ่งดังมาก ก็วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะครับเวลา เราเลิกใช้ผมก็บิดหมุนตัวนี้เลยเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ ก็บิดตัวนี้เลยนะครับบิดเพื่อปิดปุ๊บประมาณนี้ครับก็ต่อไปก็บิดหมุนหัวตัวนี้ออกมาบิดทางซ้ายนะครับทวนเข็มปุ๊บ มันก็จะหลุดออกจากล็อกแล้วนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็เท่านี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็แก๊สกระป๋องแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องพกไม้ขีดไม่ต้องพกไฟแช็กเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวนี้ราคาก็จะวิ่งกันอยู่ที่ประมาณ 300-500 บาทนะครับแล้วแต่ความเคี่ยวของแต่ละร้านนะครับ ก็ใครหาซื้อไม่ได้นะครับลองติดต่อขอทราบราคาได้นะครับผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับถ้ามีของอยู่ในมือก็จะ พร้อมจัดส่งได้เลยทุกวันนะครับติดต่อตามป้ายชื่อนี้นะครับหรือว่าคลิกชมภาพมุมเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ตัวหัวพ่นแก๊สตัวนี้นะครับที่ใช้ร่วมกับแก๊สกระป๋องก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ